แกเชื่อไหม บนโลกเนี้ยไม่มีอะไรเดียวดาย ไม่มีอะไรอยู่เพียงลำพัง แม้แต่สิ่งของพวกนี้ก็ยังอยู่ข้างๆกัน แล้วเราล่ะ มีใครอยู่ข้างๆบ้างไหมนะ ก็คงเป็นแกไง My best friend.